น้องฟุกน้องอยากลงตรงไหนเหรอครับ
อยากลงลงกั่งครับเอาให้มันเน้นๆเลยครับอยากจะโดนลุมอะครับอยากโดนนี่เนี่ยลงกั่งเนี่ยนี่คือใต้ตีนเลยอะครับพี่เจ
เอ้ยนี่ไงมึงกระโดดนำไปเลย เอาดิเอาดิมึงโดดนำไปเลยเนี่ยกูติ๊กไว้ให้ละ
ใครใครเป็นคนโดดครับ
พี่พี่ฟุกไงพี่ฟุกเป็นหัวหน้าตี้
ฟุกนะครับ
มาดิครับผมตามมาดิครับ
น่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนคนกระโดดลงมาเยอะเกิน
ใหญ่
บนหัวเราอ่ะ
มา
มันกระโดดช้ากว่ากูโปไปเยอะ
ไอ้ฟุกมึงลงดีๆมึงลงดีๆมึงลงดีๆ
เฮ้ยเขาต้องหมุนช้อนมาโอ้ยมึงลงดี
ไอ้บนหัวมีบนหัว
ไอ้ยา
เกินมึงลงข้างนอก
มี
เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนแล้วสอยมันเลยกลางอากาศ
มึงอะ มึงลงข้างนอกอะมึงลงดีเกิน
หาปืนหาปืนยังไม่เจอเลย
กูพร้อมอะกูพร้อมกูพร้อมบวกสัสๆเลยมาดิ ที่กูมีสอง
ทำไม ปืนมึงเยอะมากเลยว่างั้น
ลูกซองเกิน
เฮ้ยเป็นไงกูเจอ ลงรถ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 
กูมากูมากูมา
ลงรถลงรถกูวัดกับมันอยู่กูวัดกับมันอยู่กูวัดกับมันอยู่ เอ้ยดาวหนึ่ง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 ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่น้อง
แตกแตกแตก
สาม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 เลยสามเลยสามเลยสามเลยมาว่ะครับน้องๆที่น่ารักทุกๆคนกูตัวแข่งกูตัวแข่งเก่า
เฮ้ยโหดเกินตัวแข่งมาเนี่ย แค่ทีมอะไรนะทีมอะไรนะ
ทีมอ่าอะไรนะทีม โนสกอเกมมิ่ง
โอ้โห
ชื่อนี้คือตำนานมึงจำได้ป่าวะ
ดูสกอร์เกม ไอ้เหี้ยคือเฮ้ยกูโดนกูโดนกูปัก
เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมกูเปิดกูเปิดวงให้พวกมึงดูแล้วกูเปิดวงให้พวกมึงดูแล้วมึงเห็นปะ
แตก แตกเฮ้ยเพื่อนมันอีกคนนึงเพื่อนมันอีกคนเพื่อนมันอีกคน
อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะ
ไม่มีปืน
พยายามมันพยายามมันพยายามมันพยายาม
มันพยายามมันเป็นยังโอมใช่ปะ
แตกโอ้โหสี่ศพเข้าไปแล้วครับผม
เฮ้ยมึงเข้มจัง
โหดเกินนี่กูธรรมดากูจะยิงมากกว่านี้อีกนะ
คนหรือเอสเปรสโซ่ แป๊บนึงดิเติมยาก่อน
นี่ลงกันที่เขาบอกว่าโหดนักโหดหนาหมดแล้ววะ
หมดแล้วหมดแล้วก็มึงกับกูเก็บไปคนละสามมึงไง
ก็โหดเกินมึงเก็บสามด้วยเหรอวะ
ให้ใครขับ เออ
ไม่ชินเลยวะ
กูขับเองน้องๆเอาขึ้นดีๆขึ้นดีๆ
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขึ้นดีๆ
ขึ้นได้สองคนเหรอ
ขึ้นดีๆไอ้ฟุกไอ้ฟุกขึ้นมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยเรียบร้อยว่ะเพื่อน
ไอ้ฟุกขึ้นมาไอ้ฟุกขึ้นมาเร็ว เร็วหมอกบีบ
เร็ว
ไปเลย
อ๋อ
<laughs> ขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเรามาได้สองคนเนาะ
ไอ้บอสเจอกันบอสน้องรักเจอกัน
น้องรักเอารถมาด้วย
วู
ไป้หาครูนะ
อยากไปไหนน้องฟุกอยากไปไหนบอกพี่เจมา
ขอแบบ เดือดอ่ะแบบที่ที่มันเดือดอ่ะเพื่อน
เดือดเดือดเลยเอาแบบว่าร้อยองศาเซลเซียสเลยว่าทะลุจุดเดือดอะ
เออเคยดู Bad Boy What You Gonna Do and What Come for You ไหม
โอเค นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง
นะนะ
ทิมปุ๊บบวกเลยนะทิมปุ๊บบวกเลยนะยี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้านะ
ชาร์จ
มานะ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 
เจ็บเจ็บ ไปโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเอา
ก็โหดจัดจัด
เอากูยิงไปขนาดนี้มึงได้
โอ้จัดจัดกูดูดิโหดจัดจัดแตก
เฮ้ยข้างในข้างในมีข้างในมีต่อนะข้างในมีต่อนะ
กูไม่มีกระสุนกูไม่มีกระสุนเพื่อน
ไม่มีกระสุนก็เก็บ
เก็บดี
ไม่มีไม่มีในศพไม่มีมีแค่ลูกซอง
ไปเข้าพร้อมกันเข้า
ชาร์จ
วัวสไน
พร้อมกัน
เลยชาร์จเลย
เข้าพร้อมกัน
ควิกซูมกูควิกซูมสไนเลย
quick zoom snipe ไปเลย
เอดับอ่ะวัวเอดับควิกซูมแล้วกันมาดิ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนหาตัวดิเมื่อกี้มันลับลับล่อล่อหน้าบ้านลับลับล่อล่อระวังจะโดนล่อในที่ลับลับนะน้อง เฮ้ย
หลับไม่ทันรู้ตัวเข้าใจปะ
ไอ้ยะเฮ้ย
ยังไงเพื่อน
มันหนีไปแล้วว่ะ เออ
<laughs> อีกไอ้เหี้ยแล้วกูไม่เห็นมีใครเลย
มันหนีมันหนีเมื่อกี้กูเห็นมันส่งเสียงบอกเพื่อนมันบอกเฮ้ยไปดีกว่าไอ้สองคนนี้เถื่อนเกิน
ถอยดีกว่าถอยว่าสองนี้มันตัวท็อปว่ะ
เฮ้ยนั่นไงข้างหน้าเห็นไหมเห็นไหมร้อยยี่ร้อยยี่สิบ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 
ไหนวะ มึงเปิดแฮกปะเนี่ยกูไม่เห็นจะมีใคร
นี่ไงร้อยยี่สิบ
ใช่ใช่ใช่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
นี่ไง
อ๋อ ได้ได้แล้ว
ยิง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 
โอ้ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ละมันไอ้เหี้ยมันอ๋อ
เฮ้ย จานฟุกมึงแม่นจังวะ
มันคือ มันคือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ารักจริงๆเหรอวะ
เฮ้ยดูดิเขาจะมาขี่รถมอเตอร์ไซค์คันนี้มาเขาตายคารถเลย
ไอ้เหี้ยมันคือสิ่งมีชีวิตจริงๆเหรอวะเมื่อกี้
สิ่งมีชีวิตเขาอยากจะมานี่ไงฟาร์มของเอ้ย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 
โอ้แตกแตกแตกเพื่อนเราแตกเพื่อนเราแตก
เอ้ยช่ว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 ยมันอยู่ตรงนู้นเอส
ไม่มีไอ วอล
ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู โอ้ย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 ช่วยช่วยเอารถเอารถมาบังโอ
กูมากูมากูมาโอ้โหไม่ทันแล้วกูขับรถ
้
โอ้ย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 
มา
โอ้อะไรกันครับ
ไอ้เชี่ยนี่เหมือนจะคมไอ้เชี่ยเหมือนจะคมเด็กมันเหมือนจะคม
กูตายเลย
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวพี่สวนเองน้อง
เอาดิเอาดิไอ้ฟุกไอ้ฟุกเอาหน่อย
โดน ร้อยห้า
เอาหน่อยเอาหน่อยฟุก
โอ้โอ้
เฮ้ยเหมือนคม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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้มันเอาอ่ะมันเอาอ่ะไอ้ตัวนี้มันใช้ได้ของจริงของจริง
เอาหน่อยฟุก
ขอย้ำขอย้ำของจริง
ย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังชัดอุ้ยสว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 ยเป็นกูกูชาร์จแล้วจังหวะเนี้ย
ไปอีกสักร้อยห้า คือกูไม่มีปืนกลมึงดูกระสุนปืนกลกูดิศูนย์นัดเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ก็ยิงสไนเข้าหัวมานี่ทีเดียวก็น็อกแล้ว
เนี่ยมันศูนย์นัดนะเพื่อน
มึงคมอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
ชาร์จเอง
โอ
พี่ล็อกไว้พี่ล็อกไว้พี่ล็อก้ไว้
ล็อกไว้ล็อกไว้บอสบอสกำลังเข้าชาร์จ
โอ้เด็กน้อยมันไม่กล้าพยองว่ะพี่ว่าพี่เอาต้องเอาว่ะ
ไหนอะอยู่ไหน
บอสกำลังเข้าชาร์จแล้ว
โอ้
อะไรวะน่ะมึงปาอะไรวะน่ะ
สอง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 
ไอ้ฟุกมึงปาอะไรวะ เฮ้ยเจ็บเจ็บ
ระเบิดระเบิดกูปาระเบิด
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเรายิงโดนเมื่อกี้
อุ้ยมีเพื่อนรอบนอกด้วย
เพื่อนเรายิงโดนเมื่อกี้
หลังหินหลังรั้วแล้วก็ต้นไม้ทางขวา
เออ
ไปอีกหนึ่งเม็ดร้อยสิบห้า
นั่นแหละอย่างเอ้ยเอ้ยยิงทะลุรั้วเหรอ
ไปอีกหนึ่งเม็ด เฮ้ยกลัวกระสุนแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
เฮ้ยเพื่อนเราแบบล็อกอยู่ในบ้านอย่างเข้มเลย นึกว่า pro player อะ
เวงเวงเวงขอโชว์ว่ะตอนนี้
ช็อตนี้ต้องโชว์เหรอมึงเอาของกูไปได้
ต้องโชว์ต้องโชว์แล้วต้องเอาจริงต้องเอาจริง
เออ
เด็กๆต้องรู้จักละตอนนี้
เด็กๆต้องรู้จักว่า
ของจริงเป็นยังไงล่ะไอ้น้อง
เออเข้ากระทำชำเรามันหน่อยเส
ยิงไงมันรู้ว่าของจริงอะน้องมึงอยากกับพี่ตุ๊กตาเฮ้ยมันวิ่งขึ้นบนมันขึ้นขึ้นบนมันวิ่งขึ้นบน
ซ้ายบนซ้ายบนซ้าย
นี่ไงนี่ไงมึงไปเล่นน้ำบนนี่ไงเสาไฟฟ้านี่ไง
หนียับหนียับเด็กมันหนียับเด็กมันหนียับ
เสาไฟฟ้า เออเออเอ
โอ้ ย
ในบ้าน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 
อโอ้ยปั๊มยาดิรออะไรปั๊มยาดิรออะไรเฮ้ยทำไมมึงมีเอฟเฟกต์เท่จังเลยอ่ะอาจารย์ฟุก
ธรรมดา
วงล็อกว่ะพี่
ลูกเล่นมันเยอะตัวละครอ่ะ
ลูกเล่นมันเยอะเหรอโอ้ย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 โดนทุก
โอ้ ยมีตัวโค้งมีตัวโค้ง
อย่าพึ่งไอ้
ทางทุก
เฮ้ยใครยิง
อ่
ทาง
กูได้จากมุมนี้อ่ะมึงดูดิเพื่อนผิดปกติปะเนี่ย
ะ
ข้างล่างไงหินข้างล่างไงเห็นไหมตรงกำแพงอ่ะมันยิงมึงอยู่
โอ้ เนี่ยนะยิงฉันจากตรงนี้นะเพื่อน
ใช่แล้ว
โอ้เพื่อนเจมันเกินไป
ไม่เกินไปหรอกมึงไปโดนเอง
โอ้
เพื่อนมายังอ่ะ
ก็แบบมึงทำอะไรวะมึงพิการปะเนี่ยบอส
ไปไม่ได
เอา
ไอ้บอส
้ตัวล็อกไม่มีรถ
โอ้ไอ้เฮียมึงเล่นเรามึงเล่นเราแชมป์ปะเนี่ย
กำลังไป
เพื่อนฝูงก็ทิ้งก็ได้ลงคอเนาะโอ้ดูมันยืนเป็นบอยแบนด์เลยดูดิ
ผมเพิ่งน็อกมันได้ ก็มีคนชาร์จแบบสิ้นคิดแบบนี้ไงไม่เรียกผมมา
เออ เฮ้ยมันว่ามึงชาร์จแบบสิ้นคิด
โอ้ไอ้เฮียปีน้เกลียวเกินเด็กน้อง
โอ จบแล้วพี่พี่วางแผนไปด้วยสอบพี่เจมาเนี่ย
โอ้กูตายละเฮียมึงไอ้เฮียปีนเกลียวเกิน
ไอ้ฟูแข้งไอ้ฟูแข้งตาย
ดูไอ้เฮียนี่ตัดผมอยู่เลยอ่ะไอ้เฮียกากเกิน
เอาเอาบอสตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว รีบวิ่งไปเอารถไงพี่คนกลาง
เฮ้ยลงไหนดีวะพวก
พี่ฟุกครับพี่ฟุกครับพี่ฟุกครับตานี้เนี่ยเราต้องได้แชมป์ไหมอะ
โอ้สบายมากเลยเดี๋ยวพี่พาเองน้อง
เฮ้ยเฮ้ยผมว่าผม
ไหนลงกันนะพี่อยากลงลงกันนะครับเฮ้ยเขาโดดลงแล้วเขาโดดลงกันแล้ว
เฮ้ยลงกัน
นี่พี่อยากลงเดือดเปล่าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยใครหัวเที่ยว
ไปดิไปดิ
ใครหัวตีบอกเอ้า
ไปดิไปดิใครหัวตี้ใครหัวตี้
อุ้ยยาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยาบาอือแช่จัง
เอาลงพีก
โอ้เดือดเดือดเลยครับเดือดเดือดเลยครับ
เดือดเดือดเลยมีคนโอ้โหสิบห้าตี้บอกเลยเดือดเดือด
บ้านซ้ายมีหนึ่งตี้อ่ะ
บ้านใหญ่ก็มี
สองว่ะ
ลงลงบ้านขวาลงบ้านขวา
โอ้ยเดือดเดือดเลย
โอ้ยลงหลังคา
เกมไหวป่าวะเพื่อน
ไม่มีเกมไวอะไรทั้งสิ้นอ่ะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนอยู่กูมีคนอยู่กูมีคนอยู่กู
เออ เจอกันเพื่อน
มีคนอยู่กู
ไปไหน
มีคนอยู่กูกูยิงมันอยู่กูยิงมันอยู่ยิงไม่โดนยิงไม่โดน ยิง
แข่งไว้
แตก
ไม่โดน
เพื่อนแข่งไว้เพื่อน
แล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยร้านกูอีกแล้ว
สวยเกินแต่เมื่อกี้คือพลังว่ะ
สามัคคีคือพังหรือเปล่าเฮ้ยแล้วไงมีคน
โอ้ย มีอีกมีอีก
เอาดาวหนึ่ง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  เฮ้ยข้างบนข้างบนชั้นสองชั้นสองชุบด้วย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 
โอ้ยแข่งไว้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 เพื่อนแข่งไว้เพื่อน
ไว้แข่งไว้แข่งไว้แข่งไว้
ชุบด้วยแข่งโป๊กอยู่แล้วแข่งโป๊กอยู่แล้วแข่งโป๊กอยู่แล้วมียาไม้มียาไม้
ไม่มีไม่มี
กำลังไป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 
มียาไม้
แข่งไว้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 
มีไม่มี
บวกต่อบวกต่อแบบไม่รอแล้วเปล่า
บวกต่อไม่รอแล้วนะพี่มาแล้วเอ้ยมีมีคนนึงอยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
วันใหญ่เหรอ
ใช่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 วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วไอ้ตัวนี้ล้ม
ซ้ำซ้ำตัวนอนซ้ำตัวนอนซ้ำตัวนอนสองคิวสองคิว
โอ้ ของจริงของจริงตอนเนี้ย
ของจริงเฮ้ยเพื่อนเพื่อนบวกข้างๆเพื่อนบวกข้างๆ
โอ้ยตำสองตัวตำสองตัวสองตัวสองตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นอกแพงนอกแพงนอกแพง
มามาพี่มาพี่มาน้องพี่มาพี่มาเพื่อน
เฮ้ย
นอก
รักใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
กำแพงนอกกำแพงนอกกำแพงนอกกำแพง
ตรงไหนตรงไหนเพื่อน โอ้ยยิงยิงอย่างนอก
ดาวหนึ่ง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 
ดีดี
กูกำลังไปช่วยเพื่อน
เติมเลือดให้เติมเลือดให้
โอเคจานฟุกเพิ่มด้วยอ้า อ้าฟุกฟุกกูอยู่หลังกำแพงชุบได้ชุบได้หลังกำแพงหลังกำแพงหลังกำแพงเพื่อนฟุกเพื่อนฟุ
อยู่ไหนอยู่ไหน จุกอยู่จุกอยู่
กเพื่อนฟุก ช่วยกูด้วยกูอยู่หลังกำแพงกูจะแห้งตายแล้ว
เอาเต็มสูตรกันแล้ว
ไปไหนดี เอ
ไว้ใจเพื่อนดีวะไว้ใจเพื่อนดิไว้ใจเพื่อนดิเวลาเล่นอ่ะไว้ใจคนอื่นทำไม
อกูไปแล้ว เฮ้ยตรงนี้ยังเดือดเลย
เอ้ยตรงนี้ก็มัน
พีคสมชื่อเลย เฮ้ยกูกดไปสองว่ะ
โอเค
โอ้เรียบร้อย
เจอกันล็อบบี้
ทำไม่ได้ศพเอ้ยพวกนี้อย่างกับนินจาดูมันเล่นดิอย่างกับนินจาหาตัวไม่เจอวะ
โอ้ยต้องเล่นโหดต้องเล่นอย่างนี้เหรอต้องเล่นแบบยืนนิ่งๆอย่างนี้เหรอวะ
เออนี่นี่คือโหดแล้วเว้ยเพื่อนอันนี้คือแบบอันนี้ร่างทรงเข้าเว้ย
เอ้ยเราเราต้องลองอย่างนี้ เราเดี๋ยวนะเอ๊ะนะเช็คเช็คมุมเช็คมุมดูเดี๋ยวเช็คมุม
ออกมาเลยออกมาเลยไม่รอแล้วนะไม่รอแล้ว
<laughs>
ไม่รอแล้วใครจะรอก็รอพี่ไม่รอแล้วนะ
ผมรู้สึกว่าเกมนี้ผมมาว่ะพี่ฟุก
ผมบอกเลยว่า
เฮ้ยแล้วผมต้องเป็นหัวหน้าปาร์ตี้อีกแล้วเหรอ
เอาโหด เอาเดือดเดือดอะครับ
เดือดเดือดเหรอ
พี่เจโดดอะครับเอาเดือดเดือด
ได้ครับนี่เลยที่เดิมครับผมพีคพีคไปพีคพีคไป
ขอแบบขอแบบมันมันเขามันลุมเราทั้งแบบเลยครับ
ได้เลยตรงนี้แหละเนี่ยมันเป็นจุดศูนย์กลางระหว่างทุกคนในจักรวาลนี้เลยตรงนี้
จักรวาลโคจรกระโดดเลยพี่
ก็ไปดิครับผม
ก็ให้มันมาสิครับ
ที่เก่าเจ้าเดิม
จะยิงให้อร่อยเป็นต้มยำเลย
ให้มันรู้จักพวกเราเป็นโนสกอร์เกมมิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโนสกอร์นี่ทีมอะไรวะ
เฮ้ยดูดิ ไม่รู้อ่ะ
บ้านแดงไหมบ้านแดงไหม
โอ้โห
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
โอ้โหเยอะมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เยอะมากๆเลย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวบ้านหลังใหญ่บ้านหลังใหญ่
จะลงไหนก็ลงหาปืนให้ได้ก็พอ <laughs> ทำไมวะ
บอกเลยว่าเดือดเคยกินต้มโค้งไหมโอ้โหสุดจริง
สุดจริงนี่คือแบบปืน
ข้างบนข้างบนมีชั้นสองอีกมีชั้น
ไปกับหน้า
เยอะจริง
สองอีก
กับตา
เฮ้ยเฮ้ยขอปืนหน่อย
เฮ้ยคนละกระบอกดิวะเฮ้ย
เฮ้ยยังไม่หมดเลย
อะไรเฮ้ยกู
มีแล้วก็แบ่งเพื่อนบ้าง
อุ้ยหลังนู้นมีคนหลังนู้นมีคน
ข้างบนขึ้นมาข้างบน เนี่ยลูกซองเนี่ย
เฮ้ย ลูกซองได้ลูกซองมาแล้วได้ลูกซองมาแล้ว
เฮ้ยเจอเจอ
ไหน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 
สัตว์ยัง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 เพื่อน
เจอ สัดแล้วสัดแล้ว
เอาไปดิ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 
แตกหนึ่ง แตกแตกแตกหนึ่งมาดิมาดิ
มาเข้าชิดเข้าชิดข้าศึก
ชิดกำแพงมีชิดกำแพงมี
โถมโถมโถม สอนให้รู้ว่าแบบ
เข้าชิดข้าศึก
ออกไปเลี้ยวซ้ายเจอเลย
โถมก็เล่นยังไงไอ้หนุ่ม
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยมันเฝ้าอยู่
ดาวสอง
โอ้เยอะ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 
นี่ยังไง
ดาวสาม
นี่ยังไงนี่ยังไงนี่ยังไงลูกซองยัดลูกซองยัดเข้าใจปะ คุณโดนผมลูกซองยัดนะครับเฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดนเลย
ดาวสี่ โอ้ย
เฮ้ยยิงไม่โดนเลย
ปืนพกอะ
เฮ้ยเออ
พกซัดอะครับพกซัดอะครับผมพกซัดอะครับผมเกิน
ถามว่ายิงอะไรใครโดนไหมยิงโดนแต่เขาไม่ตาย
เป็นยังไงพี่เจผมเห็นเมื่อกี้พี่ยิงมั่วซั่วตัวเหล็กมาหมดล็อกมั่วไปหมดเลยจริงปะ
อะไรใครยิงใครยิงมั่วเขาเรียกว่าแบบยิงกระจายความเสี่ยงให้เพื่อนๆยิงบ้างใช่ปะ
ของจริงว่ะเผื่อแผ่แม้ทุกอย่างเลยว่ะ
ของจริงเผื่อเพียผมเป็นคนเผื่อเพีย
เฮ้ยอะไรอะ
โอ้ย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 
อะไร เฮ้ยเขาหลังหลังเข้าเพื่อน
โอ้
โดนมันโดน
โดน
ย
เราจะตั้งรับตรงนี้ไหม
บ้านบนบ้าน
โอ้ยตั้งรับมันติ่มลูกพี่
เฮ้ยตั้งรับมันติ๋ม
โอ้ย
หน้าโผล่หน้าอยู่หน้าโผล่หน้าอยู่หน้า
ระวังนะพี่ฟุก
ให้สามเลยอยากยิงทวนว่ะ
เฮ้ย
ระเบิดระเบิดระเบิด
มันปาระเบิดมันปาระเบิดมาใส่ด้วยวะ
ใครมียาปะ
เทคนิคเยอะว่ะ
ใครมียาไหม
กินอยู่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 ยากินอยู่ เฮ้ย
ยาอะไรไม่มี
ฟุกมึงล็อกให้กูได้ปะ
เฮ้ยวิ่งเลยวิ่งเลยล็อกให้ล็อกให้
ล็อกให้กูได้ปะไอ้บอสล็อกให้นะเดี๋ยวเข้าเดี๋ยว
ได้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 
ได้วิ่งเลยวิ่ง
เข้ากระทำเดี๋ยวเข้ากระทำ
ได้ได้
เลยวิ่งเลยวิ่งเลยโชว์ให้รู้โชว์ให้รู้ว่า pro player เขาเล่นกันยังไง
ไป มา
ไป
มา
วิ่งออกขวาวิ่งออกขวา
มาขวาไป ขวาไป
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ตามตามตาม
มา
เอ้ยไม่มีใครล็อกให้กูครึ่งหลอดแล้วเพื่อนเพื่อนกูจะแตก
กูขึ้นมาแล้ว
ชั้นบนชั้นบน
กูขึ้นมาแล้ว นี่ยังไงนี่ยังไงเจ็บเจ็บมากเจ็บมากซากแล้ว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 
โดนออกไปแล้ว
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วนอกนอกนอก
ไปไหนเพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหนวะเพื่อนไปไหนวะเพื่อน
ออกซ้ายไปออกซ้ายไปหิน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 
ไปไหนวะเพื่อนซ้ำเลยซ้ำเลยแตกกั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 ก
หินหินจะแตกจะแตกเต้าแตก โอ้ ย เอ้ยพวกเราเหมือนทีมสังหารเลยโอ้โหเจโดไม่แบ่งเพื่อนเลยวะ
เฮ้ย เออ คนเรามันก็ต้องมีการไม่แบ่งหมดเฮ้ย
เอี่ยมอ่องว่ะ
กูมีกูแจกกูจะแดกอะไรไม่เคยได้ยินปะ
โอ้สะอาดเลยอ่ะมึงดูจนสะอาดเลยอ่ะ
เฮ้ยกูขอลูกปืนหน่อยดิลูกปืนกูหมดเกลี้ยงเลย
เพื่อนไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะขอของใครได้เลยเว้ยนิสัยแบบนี้เพื่อนเข้าใจปะ
กู อะไรวะเฮ้ยกูเปลี่ยนปืนแล้วเมื่อกี้กูได้ปืนเทพมาเนี่ยเสียดายว่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูขอกินเห็ดแป๊บนึงกูเป็นมาริโอ
It's me, Mario.
ไม่ได้โตไวๆ
เอ้ยนี่มัน Free Fire ไม่ได้มาริโอเพื่อนเราต้องหาคนยิง
ก็มันมีเห็ดให้กินนะ มากินเสร็จแล้ว
คือเป็น step ของเด็กบ้านๆเลยนะเว้ยการกินเห็ดอะ
ไปก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยทำยังไงอะทำไงอะ
เออ เอ้ย
ริง
เฮ้ยเท่เกิน
ไปตรงต้นสายไปตรงต้นสาย
สายไปรักกลับไป
เฮ้ยกดไง
เฮ้ยตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน
เฮ้ยเย็นไว้เย็นไว้
จะโดนสอยแล้วจะโดนสอยแล้ว
ต้นสายต้นสายต้นสายเจ๊เจ๊ต้นสายเพื่อน
ต้นสายเลยเหรอวะ
ไปเจอกันเพื่อน
เฮ้ยกูไปด้วยเจอกันเพื่อนโอ้โห
ไอ้บอลกูมาโอ้โห my god
โอ้โหจานโฟก จานโฟกมึงว่าไง
เฮ้ยเนียนไว้เนียนไว้เนียนไว้มัน
เจอเจอเพื่อน
วะ
ไม่รู้หรอกมันไม่รู้หรอกมันไม่รู้หรอก
กูโดดมาแล้ว
เฮ้ยกูไปสุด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 กูไป
เจ๊ เจ๊
ลงหลังคาลงหลังคาลงหลังคา
สุดเล ย
ดาวดาววัน
โอ้ยมาเลยพี่
แตกหนึ่ง
เออสวย
ว้าว
เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ย โอ้มันลูกซองใส่กูเพื่อน
ตายตัว
เพื่อนมันลูกซองใส่กู เพื่อนมึงไม่มาสุดเลยกู
เออ เออ
ไอไอคนนี้มันคงงงเฮ้ยแจกเกินไอพวกนี้อยู่ดีมาแจกกูเกิน
เนี่ยสี่คิวเจ็ดอะไรวะ
เฮ้ย มึงไป มึงไปสุดสายปลายรักเกินอ่ะเพื่อนโอ้โหดูสกอร์ก็รู้แล้วครับอย่างแบก
เฮ้ย เอ้า เราไปแล้วก็ต้องไปให้สุดดิวะ
โอ้ผมมัน pro player เก่าไงโอ้พูดว่าเดี๋ยวจะหาว่าคุย
เฮ้ย กดไปหนึ่งเอง มาดูกันดีกว่าว่าตานี้เราจะทำให้ถึงฝั่งฝันได้หรือเปล่าโอ้
ผมว่าตอนนี้เราต้องเอาแล้วว่ะพี่เจเอาแบบเอาหนักๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆอ่ะพี่เข้าใจปะ
เฮ้ยลงสีไหมอะ ลงสีไหมอะ ผมว่าลงสีนี่ทีเด็ดเลยนะ
ลงเลย
ไปดิ
เฮ้ยโฮเซนเหมือนลิงกระบอกเดียวกูอะ
ไม่ใช
เฮ้ยข้างบนหั่วกูเลยมีคนลงบนหัวกูเลย
เอาเราจะกัน
เอาละครับผมเอาละครับผมว่ากูโดนเฮ้ย
เฮ้ย
เย็นไว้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 
ข้างหน้ากูข้างหน้ากูข้างหน้ากู
มาดิครับมาดิครับโดนไปเม็ดนึง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งไปแล้วอะครับดาวหนึ่งไปแล้วอะครับผม
โอ้โหมันยิงเศษของพี่อะครับหนุ่ม
อะไรใครยิงเศษของคุณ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 
เฮ้ยบนหัว
เฮ้ย
อย่าซวย
บนหัว
บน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 
บนหัวบนหัว
นี่ไงยิงยิงเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากผมยิงมันแบบว่าเจ็บซาก
เจ็บจนพอจนการจะทนไหวว่ะ
เออกระสุนกูหมดแล้วกูยิงจนกระสุนกูหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
หมดเยอะหมดเยอะ
เฮ้ยมันมีคนมาจากข้างนอกอีกอะ
อยากโดนจังครับอยากโดนจังครับ
เฮ้ยหลายหลายตี้เต็มไปหมดเลย นี่ไง ดาวหนึ่ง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 ข้างบนข้างบนข้างบนโคตรเยอะเลย
โอ้ยเยอะจัด เฮ้ยมันชุบเพื่อนอยู่
ยิงโอ้โหลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมดจริงๆเฮ้ย หมดหมด
pro player มาแล้ว pro player มาแล้ว
หมดแล้วหมดแล
หมดแล้ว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 
้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังมีตัวนึงข้างหลังมีตัวนึงกำลังเข้าหลังเรา
หลังไหนหลังไหน
ตรงที่จอดรถตรงที่จอดรถตรงที่จอดรถนี่ไงมาแล้วเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะที่จอดรถที่จอดรถที่
หลังโกดังเปล่า
เจ็บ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 
จอดรถ กูล็อกกูล็อกบนให้กูล็อกบนให้ไปอ้อมหลังมันคนนึง
ล็อกหน่อยล็อกหน่อยล็อกหน่อย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ออกมาไปโอ้สะบัดหัวครับตอนนี้
อ่าเดือดเดือดอ่ะขอเดือดเดือดมาก็จัดให้แบบเดือดเดือดนะครับน้องๆเฮ้ย
สลายไปดีครับ นุ่มอย่างนี้คนหรือขี้
เฮ้ยไอ้นี่ก็ว่าเขาเกิน
เฮ้ยกูเจอ
เฮ้ยจริงเหรอวะเพื่อน
ลั่นหัวไปดิครับ
เฮ้ยไอ้บอทอันนี้บอทอันนี้บอท
คือมันโหด สุดๆเลยครับ
มันมีสัญลักษณ์ขึ้นนะเนี่ยบอท
โหดจนไม่รู้จะโหดยังไงแล้ววะครับโอ้น้องบอสโดนของพี่มา
บอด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 
เออบอทบอทดูของ
หน้า
ไม่มีอะไรบอดของกาก
ดิมันมีสามชิ้นเออ เฮ้ยนั่นไงข้างหน้าข้างหน้าข้าง
อุ้ยเสียงปืน
เฮ้ยเจอเจอเจอข้างหน้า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 มันยิงอยู่
หน้าข้างหน้า ข้างหน้ามีอีก
ล่าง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 
มันยิงอยู่ มีแบบมีแบบมีแบบ
กลางเดินกลางเดินเลยกลางทางเลยกลางทางเลย กลางทาง
แตก
เฮ้ยยิงมัน
แตก
เฮ้ย
โอ้
นี่มันรู้จักนักล่าป่ะวะพวกเราคือ hunter ป่ะ
เราของจริงว่ะได้กลิ่นความกลัวว่ะไอ้หนุ่ม
เฮ้ย ที่ไหนมีคนพวกเราจะได้กลิ่นคาวเลือด
เอ้ยเอาไม้ไปทุบดิเอาไม้ไปทุบดิ ได้กลิ่นความกลัวอีกแล้วว่ะ
ไป
โอ้ยเพื่อนเราดาวอ่ะเป็นจังไดอ่ะ
เอ้าเฮ้ยมีคนเหรอนะใช่คนปะนะ
อะไรอ่ะ เพื่อนเราโดนยิง
เฮ้ย อย่า อย่าเฮ้ยสองคนสองคนเฮ้ยลัดกูเฉยโอ้โหน้องๆ
ฮะ ร้านอะไรครับพี่เจครับยิงอย่างคม
โอ้โหผมยิงแบบโอ้โหเลือดแบบพุ่งแบบเต็มหน้าจออ่ะดูดิปรูเนี่ยผมยิงตัวเลข
เขาบอกว่าร้าน is carry you know อันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
ตัวเลขขึ้นอ่ะ ตัวเลขขึ้นดังปรืดอ่ะแต่คนปิดสกอร์ไม่ใช่ผมอะครับ
ก็คือเวลาผมเห็นหน้าใครก็คือผมเห็นแล้วก็วูบผมเห็นแล้วก็วูบ
ทำไมวะมึงง่วงเหรอวะ
คมคมคม คมคม
เฮ้ย วูบเกินเฮ้ยคนคนคนนั้นคน มันแอบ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 
ใช่พี่
ชาร์จดิเข้าชาร์จดิ
ไหนวะ ไหนวะไหนวะ
เฮ้ยหิวเกินโอ้โหมึงหิวเกิน
<laughs> เอ้ย
มึงหิวเกิน
เอารถผมอ่ะ
มึงหิวเกินอ้า
โอ้ จบแล้ว
ใครยิงเร็วกว่าคนนั้นได้เปรียบเสมอครับน้องๆมึงมึงแบ่งกูบ้างดิมึงฆ่าไปเยอะแล้วเฮ้ยข้างหน้ามีคนนึงข้างหน้ามีคนนึงร้อยหกห้า
เฮ้ยไม่ได้กินก็ขอเอาของก่อนแล้วกันวะเฮ้ยคนคนคน
มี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 ฟุกมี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 ฟุกมี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ขับนี่มันไวจริง
ก็ด่าไปดิครับ
โอ้โหเม็ดสุดท้าย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
เม็ดสุดท้ายเม็ดสุดท้ายเฮ้ยมันเดือดอะไรขนาดนั้นน่ะ
ก็ด่าไปดิครับผม
เดือดอะไรขนาดนั้นน่ะ
โอดเกิน
เมื่อกี้มึงยิงเม็ดสุดท้ายมึงรู้สึกไงบ้างวะ
อะไรไม่สุดท้ายอะไรคือผมลากไปเป็นแม็กอะครับเม็ดสุดท้ายก็แย่แล้วคุณเจ
อ๋อลากไปเป็นแม็กเลยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนบนหัวบนหัวบนหัว อย่ามาซ่าอย่ามาซ่าโอ้อีกแล้ว
เมื่อกี้คือพลังพี่
อ๋อสามัคคีคือพลังสุดท้ายก็เป็นเพื่อทีมใช่ปะ
เพื่อทีมเพื่อทีม
เออเพื่อทีมเพื่อทีม
เราจะชนะไปด้วยกันยังไงล่ะ
อ่าถูกต้องถูกต้องแล้วยังไงล่ะ เฮ้ยมีคนมีคนมีคน เฮ้ย
เจอ
โอ้โหไอ้ฟุกโอ้โห
ตาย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 
โอ้โห
ตายเพื่อนตาย
กูยิง
<laughs> กูชนไปสองร้อยกว่ามึงคิดว่าไง
ประเด็นคือรถมึงบังไว้ด้วยบัง
ตายก็แย่แล้วครับ
damage กูไปด้วยรถอ่ะโอ้โห โอ้
เฮ้ยกูไม่ได้บังนะไอ้เฮ้ยเฮ้ยของจริงของจริงของจริง
เฮ้ยอันนี้คนของจริงโอ้ยโอ้ยแลมโบ้แลมโบ้แลมโบ้เกินแลมโบ้เกินเอามาได้ลงดิมาได้ลงดิเอามาได้ลงอืมอืมอืม
ของจริง ของจริง โอ้ ย
เฮ้ยกูมัน
ของจริงว่ะถึกเกิน
เราเราต้องตามล่าเปล่าวะ
ต้องตามล่าไอ้คนคนเนี้ยไอ้คนคนเนี้ยมันเกินมันขยี้เราเกิน
เฮ้ยต้องตามล่า ก็เกินไป
มันหยามเราเกินอ่ะเมื่อกี้เหมือนมันขับแบบเหยียบหัวโล้นของพวกเราอ่ะ
เออไม่ล้นมึงล้นคนเดียว
เฮ้ยเราเลี้ยนโล้นทุกคนเว้ยแขกใครก็รู้
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตรง airdrop ตรง airdrop ตรง airdrop ตรง
เฮ้ยกูเจอกูเจอกูเจอ
airdrop ยิงมาดิเฮ้ย
เจ็บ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 มันเจ็บมันเจ็บมาก
มึง mark หัวมันไว้แล้วเหรอ
ปั๊มยาอยู่มันปั๊มยาอยู่มันปั๊มยาอยู่หลังเสาหลังเสา
โอเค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 
เรื่องรัดไว้ใจผมโอ้ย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 
กูมากูมาไอ้ฟุก
ไป
เฮ้ย
บนหัวผมบนหัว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 
ไหนวะ
ไหนวะบอส
บนหัวมีนะ
พี่มาน้องชายไหนวะ
ตรงหน้าผมเลยเนี่ยบนตรงหน้าผมเลยข้างบนเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปแป๊บนึงพี่ลูกศูนย์หมดเฮ้ยเฮ้ยเดือดเกินเดือดเกิน
ไป
มีอีกไหมมีอีกไหมเฮ้ยข้างหลัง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 มีข้างหลังมีอีก
หลังอีก
โอ้ใครตายวะน่ะ
เจ็บมาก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 
เพื่อน เพื่อนแตก
ตรงเสาตรงเสาเจ็บมากบอกเลย
เสาร์อาทิตย์จันทร์
เสาที่จัน
อังคารพุธมาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ยมันว่าวอ่ะเมื่อกี้มึงได้ยินปะ
มาแล้วครับน้องๆว่ากันว่ากันซ้ำกันที่เบ้า
วิ่งออกแล้ววิ่งออกแล้ว น็อกแล้ว มีอีก
ไหนอ่ะ
คำที่เบ้าแล้วพูดไหนวะเสาไหนวะ
มีอีกมีอีก
กูกำลังลากมันอยู่
ไป
เฮ้ยมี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 ข้างล่างข้างล่างสามสี่ห้าสามสี่ห้าตรงถนนวิ่งลงไปข้างล่างละเฮ้ยกูจะลงไปล่ามันหน่อยคนเมื่อกี้มันจะมากูปะวะ
ไปก่อนเลย
คือมันเห็นหน้าเราก็เหมือนมันตายไปแล้วอ่ะเข้าใจปะ
เมื่อกี้ตรงกล่องม่วงเลยกูเห็น
หยามเกิน
เออเนี่ยมันน่าจะลงไปในบ้านนี้ว่ะจากการคาดเดาอ่ะของ pro player พับจีเก่าใช่ปะ ไอ้พวก
ใช่ทีมอะไรวะ
ทีม โนสกอเกมมิ่ง
ชื่อทีมแล้วแม่งไม่ศรัทธาเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเจอวะดักยิงพี่เหรอไอ้น้องโอ้เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้โอ้
ว้าว
เกิน
เฮ้ยกูยิงโดนได้ไงวะ <laughs> กูลากเมามั่วเลยเมื่อกี้เข้าหัว
<laughs>
เฮ้ยกูลากเมาขึ้นหัวเฉย
โอ้เกินคือมันล้ากันเกินเหรอครับผม
แม่นเกิน
เออใครลาด
สามัคคีพี่สามัคคี
เออที่มึงลาดกูกูแบบไม่พูดสักคำ
มันล้ากันเกินทีมมันแบบล้ากันเกิน
ไม่มีใครลาดไม่มีใครลาดพวกเราฆ่าเพื่อทีม
เนี่ยเหลือสามตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือสองตัวป่ะเราจะเป็นแชมป์แล้ว
สองสองแล้วเฮ้ยหนึ่งเฮ้ยหายไปไหนอะ
เอ้า เฮ้ยเหลือตัวเดียวเราจะเป็นแชมป์แล้ว
นั่นเองเหรอ
ความรู้สึกพี่มันบอกว่านั่นไงข้างหน้านั่นไงข้างหน้ายินเสียงมาจากข้างหน้ายินเสียงปืนมาจากข้างหน้าทุกคน
มันยิงตรงไหนมันยิงตรงไหนกำลังตามไป
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ายินเสียงปืน
โอเคโอเค
เนี่ยได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
มาเร็ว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 ขึ้น
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เฮ้ย
มา
ตามไปตามไปตามไป
เดี๋ยวดูลาดเราให้ดูลาดเราให้
โถมโถม
จีไป
ไปไปโถมโถม
เฮ้ยเดี๋ยวดูลาดเราให้แต่ได้ยินเสียงปืนแน่ๆจากแถวๆนี้
เรามาแล้ว
ไหนไหนไหน
ไหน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 นั่งรถเปล่า
ไปด้วยไปด้วยไปเออไปด้วย
เย็ดเข้หมวกสามว่ะ
ไป
เต็มขึ้น
ไปโถมเลยโถมเลย
หลังไหนอะ
ได้ยินเสียงมาจากแถวนี้แหละขับวนไปเดี๋ยวก็ออกมา
วนเลยวนวนหาวนหาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยนั่นไง นั่นไงทางทางซ้าย
ไหน
จอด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 ตามกูมาตามกูมาตามกูมา
ซ้ายซ้าย วู้ฮู้
กระโดดดองดองเลยกระโดดดองดองเลย กระแดกกระแดกกระแดกชักปืนไปทันเลยน้อง
วู้ฮู้วู้
ตั้งโล่มันตั้งโล่
เอานะเอานะกูเข้าชาร์จกูเข้าชาร์จเข้ากระทำเข้ากระทำ
ไอเด็กน้อยคนนี้ โอ้ทำจับเรา
เอา
เข้ากระทำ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 
เลย
วู้ฮู้
โอ้
วู้ฮู้
ร้านเกิน
วู้ฮู้
เอาอ่ะกินไก่ครั้งแรกของพวกเราอ่ะ
วู้ฮู้ เฮ้ย
ง่ายเกินพวกเรามันโหด
เฮ้ยมาเต้นหน่อยดิไอ้ฟุก
เป็นไงวะพวก
นี่ไงกด ซีนี่ไงเต้นเต้น
เนี่ย
เฮ้ยเราชนะได้ยังไงวะเนี่ย
โอ้ย โอ้ยซัดไปแปดตัวครับ
ทำไมผมซัดไปสี่ตัวครับ
สี่สี่สองแปดอะครับ
เฮ้ยทำไมกูน้อยสุดเลยวะดูจากรูปทรง
<laughs>
เฮ้ย
เอ้ยแล้วอะไรวัชชาฐานะแตกไปก่อนเลยครับตัวแรกแรงสูงกว่าพวกเราอีกอะ
อันนี้น่าจะเป็นผู้เล่นทางบ้านนะครับ
เล่นทางบ้านไม่เอาเลย
ผู้เล่นทางบ้านไม่เอาเลยเลยวะ
เรามันเอาเยอะเกินเอาเกินแรงอะ
เออ พวกเราเป็นของจริงว่ะ
ของจริงว่ะเล่นเกินแรงเกินตัวว่ะ
เฮ้ยมีความสุขแล้ววันนี้เรานอนหลับแล้ว
พอเราฝันดีราตรีสวัสดิ์ว่ะ
เออ
Okay.